เอาล่ะครับณชามาถึงทะเลแล้วใช่ทะเลเปล่า ใช่ทะเลไหม ทะเลของปลอม <laughs> มันคือนี่สลัดอากาศนะครับแล้วก็ปล่อย คลื่นทะเลออกมา <laughs> เพื่อความปลอดภัยต้องใส่ชูชีพด้วยใช่ไหม ปาณชาลงมาเร็วลงมาเร็วโอ้โหคลื่นแรงมากเลยเนี่ย คลื่นแรงมากเลยเนี่ย โอ้ดูมาแล้ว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 ว้าย โอ้ยกล้องเปียกเลย
ณชาเราไปสำรวจข้างหลังนั้นมีของเล่นหรือเปล่าณชามาทางนี้เร็ว เราไปดูที่ข้างหลังนั้นมีสนามเด็กเล่นหรือเปล่าค่ะ มาดูซิน้องณชาเดินไปดูซิข้างหลังมันมีอะไร เอ๊ะ โอ้มันคือเรือสลัดอากาศนะคะที่เราเล่นน้ำกันนะคะแต่ข้างหลังมันมีอะไรนะ ว้ายณชา นี่มันอะไรอ่ะ เอเลี่ยน
สวัสดีข้าคือเอเลี่ยนประจำเรือลำนี้ข้าจะพาน้องณชาเที่ยวเอง
โอเคค่ะ
ไปล่ะเชิญครับเชิญครับ
เดี๋ยวนะคะ
เชิญครับเชิญครับ
เชิญครับเชิญครับพี่เอเลี่ยนใจดีครับ
มาเร็วมาเร็วมาเที่ยวเร็ว เดินสำรวจยานได้เลย
อุ้ย มีความไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นค่ะพี่เขาใจดี ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อะไรพี่เขาใจดี
เชิญครับเชิญนั่งมาครับ
โอเค
เดี๋ยวผมจะพาสำรวจเรือลำนี้นะครับ
Okay.
ได้ค่ะเอาน้องณชาเดินตามพี่เขาไปพี่เขาจูงมือน้องณชาหน่อยค่ะเดี๋ยวล้มค่ะ โอเคพี่เอเลี่ยนพาน้องณชาไปเดินสำรวจเรือลำนี้นะคะ ว้าว น้องณชาคะข้างบนนี้คืออะไรคะ
เรือลำนี้เป็นเรือสลัดอากาศนะครับจะมีปืนใหญ่ทั้งหมด2อันด้วยกัน น้องอาชาไปดูแล้วนี่อันนี้ไม่ใช่ใบพัดเรือนะอันนี้คือตัวรับสัญญาณ
ตัวรับสัญญาณนะคะโอ้โห
ถ้ามีเอเลี่ยนถ้ามีสัตว์ประหลาดต่างดาวมานะมันจะส่งสัญญาณร้องให้ปืนใหญ่ทั้งหมดทำงาน
ว้าว
อาจารย์ดูสิเห็นไหมน้องอาจารย์เห็นไหมครับ ข้างหน้าเราจะมีปืนใหญ่ด้วยนะไปดูปืนใหญ่กันไปดูข้างหน้า
ปืนใหญ่เหรอคะโอ้แสดงว่าข้างล่างที่เล่นน้ำกันอยู่นี่คือเอเลี่ยนใช่ไหมคะ ว้าย เอเลี่ยนเต็มไปหมดเลยค่ะ
โอ้เนี่ยเหรอเนี่ยจะเดี๋ยวพี่เอเลี่ยนจะแนะนำให้ฟังนะเดี๋ยวพี่เอเลี่ยนนี่เดี๋ยวพี่เอเลี่ยนจะแนะนำให้ฟังนะน้องอาชานะดูนะ นี่เรามีปืนใหญ่ทั้งหมด2อันนะครับก็คือทางนี้ เอาไว้ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่มาบุกสถานที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็ปืนเล็ก1อัน2อัน3อัน4อันปืนใหญ่ฝั่งนู้นอีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่เอเลี่ยนพาชมนะครับ นี่พี่เอเลี่ยนพาชมนี่ครับกระบอกใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ น้องอาชาอยากยิงปืนใหญ่ไหม เดี๋ยวพี่เอเลี่ยนพายิงปืนใหญ่โอเคไหมโอเคนั่นไงสัตว์ประหลาดมาพอดีเลยตรงนั้นน่ะนั่นอยู่บนหินนั้นมันมาจะมาทำลายเด็กๆเล่นน้ำแล้ว ปืนใหญ่อันนี้ยิงไป โอ้ยิงใหญ่เลยยิงเลยปกป้องให้ได้ปกป้องน้ำมันนี้ให้ได้นะ ยิงไปยิงไปโอ้ เย้หายไปแล้ว เราจะต้องปกป้องเด็กๆที่มาเล่นน้ำที่นี่นะครับเพื่อไม่ให้ โดนสัตว์ประหลาดร้ายมารังควานนะครับเห็นไหมครับ เด็กๆเล่นกันสนุกเลยเห็นไหม นั่นไงสัตว์ประหลาดมาอีกแล้วอยู่บนโขดหิน ณชายิงไปโอ้เดี๋ยวพี่เอเลี่ยนช่วยยิงด้วยแล้ว เอายิงไปเดี๋ยวพี่เอเลี่ยนช่วยยิงเลย โอ้มันมาแล้วโอ้โหมี lifeguard มาช่วยด้วยนะครับ เย้หายไปแล้ว นู้นมันมาบนนู้นอีกแล้วนั่นเห็นป่ะทุกคน อยู่บนลูกบอลอะไรก็ไม่รู้นะโอ้ลูกบอลมันน่าจะใหญ่มากเอายิงไป เอาปืนใหญ่ยิงไปปืนใหญ่ โอ้ มีกระดาษใบปลิวมาด้วย <laughs> เย้มันหายไปแล้ว เดี๋ยวใช้ปืนใหญ่นี่จัดการมันนะครับยิงไป ยิงไป โอ้โหสนุกมากเลยยิงไปนะชาเรือลำนี้มันแข็งแรงสัตว์ประหลาดมาไม่ได้หรอกเราต้านทานไม่ได้หมดเลย ยาฮูในที่สุดสถานที่นี้ก็กลับมาสงบสุขอีกแล้ว น่าลำนั้นลำใหญ่เป็นยานแม่ของเรานะครับมา ที่เอเลี่ยนพาชมนะครับวันนี้
น้องณชาพี่เอเลี่ยนพาเราเที่ยวสนุกแล้วทีนี้
สนุกไหมครับน้องณชา
น้องณชาสนุกไหมคะ
โอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่นะ
โอเค bye bye
สวัสดีค่ะหรือยังค่ะโอเค งั้นพี่เอเลี่ยนไปก่อนนะ
อ้าวพี่เอเลี่ยนหายไปแล้วอ่ะ สงสัยนั่งยานลำนั้นกลับไปแล้วแน่ๆเลยนั่นไงกระสวยอวกาศ bye bye พี่เอเลี่ยน
นั่นไงน้องณชากับแม่หลังจากขึ้นมาเยี่ยมชม เรือสลัดอากาศของเราก็ลงมาเล่นน้ำได้อย่างมีความสุขนะครับน้องณชากับแม่ครับโอ้โห เอาแม่ณชารีบว่ายมาเร็ว โอ้วันนี้เราอยู่กันที่โจรสลัดนะครับเรือสลัดอากาศนะครับ ปล่อยน้ำลงมาเพียบเลยเด้อ ว้าย เด็กสนุกมากครับวันนี้มันเหมือนคลื่นทะเลครับ ว้าย อาจารย์สนุกไหมสนุกไหม เออ ว้าย ดูครับบรรยากาศโดยรอบครับ คนชอบตรงนี้มากเพราะมันสนุกนะครับมันเหมือนคลื่นทะเลนะครับ คนจะมารวมกันตรงนี้เยอะ
แล้วนี่ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรก่อนนะ
บีเวอร์บีเวอร์ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับเรือโจรสลัดเป็นยังไงนะครับ นี่ ไม่รู้มันทำคลื่นได้ยังไงนะกำลังสงสัยอยู่ไปดูกันใกล้ๆครับ แต่ว่าอันตรายนะเขาไม่ให้ไปตรงนั้นโอ้โหคลื่นตรงนี้มันแรงมากนะครับ แรงมากจริงๆครับคลื่นตรงนี้ ข้างล่างน่าจะทำคลื่นครับเห็นดำๆไหม โอ้ยปืนยิงลงมาแล้ว โอ้ยคลื่นตรงนี้แรงมากนะครับ